สวัสดีครับ วันนี้ smartcost The Review จะพาทุกท่านไปรีวิว เครื่องเจียรลมแกน 6 มิล U-125 จากประเทศญี่ปุ่น แบบเจาะลึกทุกฟีเจอร์ ทุกประเด็น เหมาะกับงานไหน ไม่เหมาะกับงานไหน ไปรับชมกันเลยครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากตอนแรกว่าจะแกะกล่อง แต่ว่าพอดีผมเอา tool เนี่ยไปลองใช้งานจริงแล้วอ่ะนี่กล่อง นี่ tool เดี๋ยวผมแล้วก็นี่อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง ใบรับประกันต่างๆ โอเค เอากล่องออกไปก่อน เบื้องต้นเรามาดูอุปกรณ์อื่นนะครับ เอกสารที่ให้มามีอะไรบ้าง อ่ะ โอเค อันแรกนะครับ นี่ใบรับประกันใบ inspection sheet ก็คือใบที่เขาตรวจสอบคุณภาพมาจากโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงๆแหละ เพราะว่าภาษาเนี่ยยังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ไม่ใช่ภาษาจีน แล้วก็มีด้วยว่าใครเป็นคนตรวจสอบวันที่เท่าไหร่ยังไงแบบไหน อันนี้ใส่เข้ามาในกล่องเลยครับ ต่อมาพ้นไม่ได้ครับ อุปกรณ์ที่มันมีคุณภาพเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของ drawing หรือเรื่องของ spare part list ว่า spare part list ที่ใช้เนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือ spare part list ก็จะมีทั้งรูปถ่าย รูป drawing ดีกว่า รูป drawing รูปวาดของตัว spare part พร้อมทั้งจุดต่างๆว่า spare part แต่ละตัวเรียกว่าอะไรและมี code number อันนี้ใช้ตอนไหนใช้ตอนเสียครับ เสียมีปัญหาก็มาซื้ออะไหล่ไปซ่อมหรือส่งมาซ่อมก็ได้ ด้านหลังก็จะมีวิธีการใช้งานเป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับผมต่อมาใบที่ 3 อันนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่ แต่ก็รู้ไว้ก็ดีครับ ถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออก คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่ามากกว่าภาษาอังกฤษครับ เพราะญี่ปุ่นอย่าลืมว่าเป็นชาตินิยมพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มาครับ เรื่องของคู่มือต่างๆที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการขัดต่างๆ ควรจะต้องเซ็ตยังไงใช้ลมเท่าไหร่ อันนี้ละเอียดกว่าเดิมอีกนะครับ แต่อันนี้ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นได้บ้างนิดหน่อยได้แค่อีคืออีคือใช่ไหมไม่ใช่นะครับ โอเค ต่อมาอุปกรณ์ที่ให้ครับ มีเท่านี้ มีอะไรบ้างโอเค อันแรกครับ ก็ต้องมีเครื่องมันครับ เครื่อง U-125 1 ตัว อันที่2ครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดเปลี่ยนหัวเจียต่างๆ ให้ประแจแบบพิเศษมา 2 ตัวนะครับผม และต่อมา ก็คือที่ต่อลมครับ ไม่มีตัวนี้ไม่ได้ ต้องไปหาซื้อเอาข้างนอกอีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้ผมค่อนข้างชอบที่ต่อลมที่มันเป็นแบบลมดำตัวนี้นะครับ มันดูพรีเมียมมากๆเลย ปกติผมเคยซื้อเครื่องมือที่มันเป็นไต้หวันก็ตาม หรือเครื่องมือที่มันเป็นยุโรปก็ตามเนี่ยเขาชอบแถมเป็นไม่สแตนเลสก็เป็นในส่วนของตัว copper ที่เป็นเหล็กแล้วเอาไปชุบ zinc อีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้รมดำมาอย่างหรูเลยครับ ดูเหมาะสำหรับงานที่เป็นญี่ปุ่นมาก โอเค ต่อมาครับไออุปกรณ์ 2 ตัวนี้ใช้ยังไงโอเคอ๋อ นี่ครับเขาแปะปุ่มมาอย่างดีเลย แปะปุ่มกันอะไรครับกันพวกเศษต่างๆเข้า ต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ลมเนี่ย ถ้าเกิดมีฝุ่นเข้าไปนิดหน่อยเนี่ย มันก็ทำให้อุปกรณ์พวกนี้มันเสียหายได้ เขาก็เลยป้องกันมาจากโรงงานครับ ก็คือมีจุกยางแปะมาให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมแกะจุกยางออกก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็เนี่ยครับ เราจะต่อลมไม่ได้เลย เราจะเอาสายเนี่ยมาจ้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ มันก็เลยมีตัวนี้มาให้ครับ copper หมุนครับ หมุน เห็นไหมฮะ เห็นไหมน่าจะเห็นเนาะ โอเค หมุน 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 หมุนเข้าไปครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ประแจด้วยนะครับ หมุนให้มันแน่น ตัวนี้ครับ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยก็เอาลมมาปักตรงนี้ปุ๊บก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยครับครับ ต่อมาเราก็มาดูนะครับว่าไอตัวหัวเจียตัวนี้เราจะถอดตัว cap ผมเรียกว่า cap ออกแล้วกันเนาะ หมุนออกครับข้างในจะมี collet ครับ เปิดออกมา collet ตัวนี้ครับก็คือตัวที่เราบอกได้ว่ามันสามารถจับพวกหินเจียต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้ขนาดเท่าไหร่ตัวนี้ก็คือจับได้แกน6มิลหรือ1/4นิ้วครับโอเคเสร็จแล้วตัวนี้ถามว่าทำไมต้องมี2ชิ้นเวลาที่ใส่เข้าไปครับตัวนี้มันเป็นการดีไซน์ที่ผมว่าค่อนข้างชอบเนาะแล้วก็ตัววัสดุตัวนี้รมดำมาหมดเลยถ้าสมมติเราหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปอย่างนี้ครับมันจะทำหน้าที่คล้ายๆคานนะครับใส่อันแรกเข้าไปเสร็จปุ๊บใส่อันที่2นะฮะหมุนเข้านะครับหมุนกันปุ๊บปุ๊บโอเคคือเวลาเราปกติต้องออกแรงกดใช่ไหมครับอันนี้มันเหมือนมันยันกันอย่างนี้ปุ๊บก็คือเอามือกดตรงนี้ก็ได้แล้วก็เนี่ยอย่างนี้ใส่ แค่นี้ง่ายมากเลยครับผมค่อนข้างชอบการดีไซน์แบบนี้ ก็กดให้มันแน่นแต่ถ้าแน่นมากไปบางครั้งเนี่ย collet อาจจะติดข้างในเราอาจจะต้องใช้ตัวหัวจับ collet ข้างในที่มันจับแกน6มิลเนี่ยเอาตัวพวกครีมปากหนูก็ตามหรือว่าครีมปากจิ้งจกในการดึงออกอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับต่อมาถามว่าไอ้เครื่องตัวนี้ที่บอกว่าเป็นเครื่องรุ่นเล็กมันเล็กยังไงเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวนี้ครับ U1625 นี่คือเครื่องเจียรุ่นที่เป็นเรียกว่ารุ่นอุตสาหกรรมนะครับถ้าเทียบกันดู2ตัวโอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิว U1625 ตัวนี้ว่ามันมีข้อได้เปรียบหรือข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแต่ดูขนาดก่อนเห็นไหมครับว่า U125 เนี่ยตัวขนาดเล็กกว่า U1625 ถึง 30-20-30% โดยประมาณนะครับอันนี้คือขนาดเบื้องต้นเนาะโอเคหรือถ้าให้ดูแบบนึงก็กระดาษซับมันก็ได้นี่กระดาษซับมันผมตัวนี้นะครับขนาดเห็นไหมฮะสูงกว่ากระดาษซับมันนิดหน่อยบางบริษัทหรือบางโรงงานที่ผู้ใช้งานเป็นผู้หญิงเราสามารถที่จะหยิบจับตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยแต่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องน้ำหนักครับผมเตรียมตาชั่งมาจากบ้านเลยเอามาตั้ง กดเปิดครับเราจะมาลองชั่งตัวนี้ U125 กันดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่เปิดตาชั่งแล้วครับโอเคตอนนี้สเกลอยู่ที่0นะครับตอนนี้ผมจะวาง U125 ลงไปอันนี้รวมทั้งน้ำหนักของตัว copper ด้วยนะครับ วางตรงกลาง น้ำหนักจะอยู่ที่ 315.43 กรัมเรียกว่าประมาณ3ขีด3ขีดนี้เบาไหมถ้าเทียบกับ U1625 ดูครับ 607.25 กรัมหรือ 6 ขีดเรียกว่า U125 เนี่ยเบากว่าเครื่องเจียที่เป็นแบบมาตรฐานถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันแล้วนะครับว่าตัว U125 เนี่ยน้ำหนักก็เบานะครับผมขนาดก็กระทัดรัดและที่สำคัญก็คือมีตัวเขาเรียกว่า Safety Switch เนี่ยแถมมาให้ด้วยเห็นตัวนี้ไหมฮะ Safety Switch นี่ใช้สำหรับทำอะไรครับเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยบางครั้งหลายๆครั้งเวลาเราเผลอเลยคุยกับเพื่อนบ้างใช้งานบางทีบางครั้งในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วกันเนาะผมขอพูดในเชิงของการใช้งานโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีลายการผลิตจำนวนมากที่ตั้งๆเรียงๆกันอยู่บางครั้งเนี่ยเราคุยกับเพื่อนเราเผลอไปกดปรากฏว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นล้อทรายหรือมันเป็นหินเจียแล้วมันไปโดนมือทำให้บาดและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ Safety Switch ตัวนี้เป็นการป้องกันครับคือเรากดเนี้ยกดนะฮะกด กด กดกดไม่ออกผมอย่าหาว่าผมไม่กดจริงทุบ เห็นไหมฮะ ยังไม่ลงเลย เห็นไหมฮะเราแต่ถ้าสมมติเราจะทำให้มันทำงานจริงเนี่ยเราแค่เอานิ้วดันตรงนี้ครับตรงนี้ปุ๊บแล้วกดแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เราจะต้องมีสติตลอดเวลาครับในการใช้งานเพราะว่าเราจะต้องเอามือดันทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุป้องกันได้ครับอันนี้เป็นข้อดีของเครื่องมือขนาดเล็กตัวนี้ที่แถมมาให้ครับแต่หลายๆครั้งผมก็เห็นนะครับว่าบางที่ก็รู้สึกว่ามันเกะกะครับก็ไปเอาตัวนี้ถอดตัวนี้ออกบ้างหรือไปพับตัวนี้ทิ้งแล้วเอาสกอตเทปแปะบ้างแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดขึ้นคือให้นึกภาพตามผมว่าคุณก็ต้องรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและคุณไม่ได้ใช้งานกับเงินที่คุณจ่ายเต็มที่กับสิ่งที่มันให้มาโดยตรงอันนี้ผมแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยอย่าไปถอดออกเลยครับใส่ไว้เหมือนเดิมนะดีแล้วโอเคคราวนี้เรามาคุยสเปคกันเยอะแล้วเรามาคุยเรื่องของน้ำหนักแล้วเรามาคุยเรื่องของขนาดแล้วเรามาคุยเรื่องของตัว safety switch แล้วว่ามีความปลอดภัยยังไงแบบไหนแต่สิ่งที่ทุกคนอยากเห็นเนี่ยผมว่าเราไปเวิร์กช็อปกันครับเราไป test จริงเราไปลองจริงดูซิว่าเฮ้ยมันเหมาะกับงานเราหรือเปล่ามันอาจจะไม่เหมาะกับงานเราทุกประเภทก็ได้เพราะตัวมันเล็กขนาดนี้ข้อจำกัดมันก็มีครับดูตัวสิเล็กนิดเดียวเองข้อจำกัดมันก็อาจจะมีแต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทุกข้อจำกัดกันว่ามันเหมาะแน่แท้ขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาไปที่เวิร์กช็อปกันเดี๋ยวครับตามมาเลยครับและแล้วเราก็มาถึงเวิร์กช็อปกันนะครับตอนนี้เราจะมาทดสอบจริงๆว่า U125 ตัวนี้สามารถจะใช้งานยังไงได้บ้างตัวนี้ผมเตรียมมาให้ครบเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ก็มีทั้งตัวเครื่องตัวล้อทรายตัวหินเจียแล้วก็ตัวหัวเจียคาบายเรียกว่าจะทดสอบกันให้พร้อมกันเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นนะครับมาตรฐานความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญผมต้องใส่ทั้งแว่นตาผ้าปิดจมูกและถุงมือครับไม่ได้ป้องกันโควิดนะครับแต่เป็นอันตรายครับทุกครั้งที่เราใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ในคู่มือก็เขียนอยู่ว่าเราต้องใส่อุปกรณ์พวกนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบเริ่มจากการขัดด้วยล้อทรายขนาดใหญ่สุดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่าผมจะขัดยังไงได้บ้างโอเคครับตอนนี้เราจะมาเริ่มนะครับทำการทดสอบกันจริงๆแล้วเราก็จะนำตัวอุปกรณ์ U125 ตัวนี้นะครับใส่ด้วยเสียบลมเข้าไปครับและดูครับสิ่งที่สำคัญตอนนี้ เรียกว่าแรงดันที่เราใช้ทดสอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ7บาร์ครับซึ่งเป็นแรงดันที่ทางด้านของเครื่องนี้เขาแนะนำให้ใช้นะครับคราวนี้เราจะเริ่มทดสอบจากล้อทรายครับตัวแรกเลยเราจะเริ่มทดสอบจากล้อทรายขนาดที่ใหญ่สุดที่ก่อนก็คือขนาด63มิลนะครับของยี่ห้อเซฟเดี๋ยวงวดหน้าเราจะมารีวิวกันนะครับว่ายี่ห้อเซฟนี่ดียังไงโอเคเราล้อทรายใส่เข้าไปครับหลังจากนั้นเราก็ล็อกครับ โอเคล็อกล้อทรายให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเจียทดสอบตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับอ่ะมาเริ่มเลยครับ จะเห็นได้ว่าล้อทรายขนาดโตสุดที่เราทำกันในท้องตลาดเนี่ยขนาด 63 มิลเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานกับตัวเครื่อง U125 ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเครื่องจะหยุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับล้อทราย 63 มิลน่าจะผ่านครับต่อมาครับมาเจองานที่ยากขึ้นมาหน่อยเราจะลองใช้งานชิ้นงานนะครับในการเจียงานสิ่งที่เรียกว่าหินเจียครับออกก่อนนะครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมจะใช้งานหินเจียขนาด 38 มิลลิเมตร 38 มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะขนาดเล็กกว่าล้อทราย แต่ด้วยตัวหินเจียมันเองเนี่ยครับมันมีน้ำหนักที่สูงกว่า อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการเรียกว่าโหลดได้ ก็คือสามารถที่จะหยุดได้เรามาลองกันดูนะครับว่าขนาด 38 มิลลิเมตรหินเจียตัวนี้และความสูงที่ประมาณ 38 มิลลิเมตรเท่ากันเนี่ยมันจะหยุดหรือไม่หยุดโอเคครับ เดี๋ยวมาลองจริงๆเลยครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกแล้วครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือระบบการถอดการใส่ของตัวเครื่อง U-125 ตัวนี้ซึ่งแถมประแจมาให้2ตัวนี้ครับเนี่ยครับผมแค่ใส่แล้วก็กดบิดแค่นี้ก็แน่นละอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเจียที่แรงดัน7บาร์เท่าเดิมนะครับลองมาดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้ผมจะไม่ใส่แรงกดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับสามารถจะใช้งานกับหินเจียขนาด 38 มิลได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่การใช้หินเจียเนี่ยจะมีสะเก็ดไฟเกิดขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับโอเค38 มิลผ่านครับต่อมาเราจะลองดูนะครับกับงานที่ยากที่สุดก็คือหัวเจียคาร์บายครับหัวเจียคาร์บายหรือหัวเจียเหล็กตัวนี้เวลาใช้งานจริงอะครับมันค่อนข้างจะกินแรงและกินลึกทำให้แรงที่ใช้งานเนี่ยในการที่กดชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างสูงหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเครื่องเจียที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะหยุดได้เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอถอดตัวนี้ออกก่อนครับหมุน โอเคเรียบร้อยครับ ต่อมาครับเรามาลองหัวเจียขนาดใหญ่สุดก็คือหัวเจียเหล็กขนาด13มิลครับ diameter 13มิล โอเคมาเริ่มเลยครับตัวนี้นี่น่ากลัวมากครับว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ความดัน7บาร์เท่าเดิมครับ เรียกว่าสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าจะหยุดระหว่างทางเลยครับลองใหม่ครับตัวนี้มันแรงจริง โอเคไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวเล็กขนาดนี้จะสามารถใช้งานตรงนี้ได้แต่อย่างที่บอกแหละครับว่าเนื่องจากว่าตัว body ของมันเองเนี่ยมันเล็กทำให้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นใบพัดข้างในเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตที่สามารถที่จะรองรับงานนานๆหรือหนักๆได้ ถ้าใช้งานชั่วคราวเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะลองถอดออกดู โอเค ต่อมาครับสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วถ้าแรงดันลมของเราไม่ถึงล่ะเราไม่มีแรงดันลมถึง7บาร์มันสามารถจะใช้งานได้หรือไม่ได้เมื่อกี้ผมทดสอบล้อทรายที่ขนาดใหญ่ประมาณ63มิลที่7บาร์เนี่ยใช้งานได้ปกติตอนนี้ผมจะลองลดในตัวแรงดันลงมานะครับดูว่าจะสามารถใช้งานได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้นะครับแรงดันอยู่ที่7บาร์นะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้แรงดันอยู่ที่6บาร์ครับลองใช้งานนะครับลองดู6บาร์ผมปรับ6บาร์นะครับใช้งานดูว่าหยุดไหม หยุดครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ต้องใช้งานจริงๆเนี่ยมันควรจะไม่ต่ำกว่า7บาร์นะครับถ้ากรณีที่ใช้หัวเจียขนาดใหญ่ผมลองเปลี่ยนดูครับว่าถ้าเกิดใช้หัวเจียขนาดเล็กลงเนี่ยแรงดันจะมีผลไหม ผมจะลองเปลี่ยนใช้หัวเจียขนาด30มิลนะครับหรือ3เซนติเมตร อยู่ที่6บาร์เท่าเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถทำงานได้อย่างที่เรียกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยคราวนี้ผมจะลองว่าเอ๊ะหรือมันเป็นที่เครื่องเจียตัวนี้มันมีกำลังที่ไม่เพียงพอกับการใช้แรงลมที่ต่ำกว่า7บาร์ผมจะลองเปลี่ยนเอาเครื่องที่มันเป็นเครื่องที่ เรียกว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ โอเคครับต่อมาผมจะลองเอาตัว U-125 นะครับมาลองทดสอบดูที่6บาร์ แล้วใช้ตัวล้อขนาดที่โต63มิลนะครับดูซิว่ามันจะมีปัญหาไหม โอเค สักครู่นะครับ โอเค ได้ละมา ใส่63มิลครับ โอเคเรียบร้อยครับคราวนี้ ที่แรงดันเท่าเดิมนะครับก็คือ6บาร์ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับลองดู จะเห็นได้ว่าเครื่องที่เป็นรุ่นใหญ่กว่าเนี่ยสามารถทำงานได้โดยที่ไม่สะดุดหรือไม่หยุดเลยแตกต่างจากเครื่อง U-125 ซึ่งเป็นตัวเล็กกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราปรับแรงดันลมที่ลดลงมาเหลือแค่6บาร์เนี่ยมันจะทำให้การใช้งานหัวเจียขนาดล้อทรายขนาด63มิลเนี่ยเรียกว่าหยุดอาจจะหยุดได้หรือใช้งานไม่ได้สามารถใช้งานล้อทรายขนาด30มิลได้สบายๆนะครับผมอันนี้คือผลการทดสอบของตัวนี้นะครับต่อมาครับเรื่องเสียงเดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงนะครับว่าเสียงขนาดปกติเครื่องมือลมเนี่ยจะมีระบบเสียงอยู่แล้วเสียงค่อนข้างจะดังอยู่แล้วเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมจะเอาเสียงเข้าไปใกล้ๆไมค์ดูครับว่าเสียงเป็นขนาดไหน อันนี้คือเสียงของเครื่อง U-125 นะครับต่อมาเสียงของเครื่อง U-1625 เป็นยังไงบ้าง ใกล้ๆไมค์นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องไต้หวันครับ อันนี้หาซื้อได้ตาม LAZADA ทั่วไปนะครับ เป็นเกรดไต้หวันอีกทีนึง เราไม่อยากระบุยี่ห้อนะครับ ดูเสียงนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นจากการทดสอบตรงนี้ครับ ทั้งตัวหินเจียก็ตาม ตัวล้อทรายก็ตาม แล้วก็ตัวหัวเจียคาร์ไบด์ก็ตามเนี่ย ตัว U125 เนี่ยสามารถทำงานได้ในภาวะแรงดันปกติเนี่ยได้สบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือว่าที่ 7 บาร์เนี่ยทำงานได้ปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่มีการลดความดันลงมาเหลือแค่ 6 บาร์กรณีที่ลมเราไม่พอเนี่ย U1625 เองเนี่ยเนื่องจากตัวมันเล็กครับ มันเลยทำให้เรียกว่าแรงขัดเนี่ยมันตกลงมัน drop ลงทำให้เกิดการหยุดเกิดขึ้น ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยอันนี้วัดยากมากเลยครับ ลอง test กันดูว่าลองฟังเสียงที่ผมเนี่ยลองให้ฟังเมื่อกี้ดูว่าอันไหนเนี่ยมันดังมันค่อยกว่ากัน แต่ข้อจำกัดของเครื่องมือลมเนี่ยก็ต้องยอมรับอยู่แล้วครับว่าเรื่องเสียงเป็นปัจจัยสำคัญ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราควรเลือกซื้อหรือไม่ควรตามผมกลับไปดีกว่าครับ ครับ แล้วก็มาถึงสรุปกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเครื่อง U125 เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง จากการทดสอบของเราที่ทดสอบไปแล้วเนี่ยในทั้งในเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้งานปกติทั่วไปที่เรามีปั๊มลมที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูง หรือตามโรงงานอุตสาหกรรม หรือเรามีปั๊มลมที่ใช้กับตัวอุปกรณ์นี้ตัวเดียว U125 ก็เพียงพอในการใช้งานครับ เพราะสามารถใช้งานได้ทั้งขนาดล้อทรายโตถึง 63 มิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดใหญ่สุดของล้อทรายมีแกนขนาด 6 มิล และสามารถใช้หัวเจียคาร์บายได้โตสูงสุดถึง 13 มิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดใหญ่สุดของหัวเจียคาร์บายที่มีในท้องตลาด และหินเจียมีแกนขนาด 6 มิล โตสุดถึง 38 มิลลิเมตรซึ่งก็เป็นขนาดใหญ่สุดเหมือนกันครับที่มีในท้องตลาด ถ้าปั๊มลมมีประสิทธิภาพสามารถใช้งานได้จริง เราสามารถเลือก U125 ไปใช้งานได้เลยครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณมีปั๊มลมที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพสูง หรือคุณมีการใช้งานปั๊มลมตัวนั้นร่วมกับหลายๆลาย อย่างเช่นลายพ่นสีบ้างหรือลายอื่นบ้างทำให้บางครั้งเนี่ยแรงดันเนี่ยมันตกลงอยู่ที่ 5 บาร์บ้าง 6 บาร์บ้าง U125 เนี่ยก็จะต้องลดขนาดของล้อทรายที่ใช้ลงมาจากของเดิมที่ใช้ได้สูงสุดถึง 63 มิลลิเมตรอาจจะเหลือ 30 มิลลิเมตรถึงจะได้ประสิทธิภาพเนี่ยเท่ากับปั๊มลมปกติที่อยู่ที่ 7 บาร์ อันนี้คือข้อจำกัดครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวของ U125 เองเนี่ยมันมีขนาดเล็กทำให้ตัวใบพัดเองก็ตามที่อยู่ข้างใน หรือตัวกระบอกสูบเองก็ตามที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีขนาดเล็กตามไปด้วย บางครั้งเนี่ยลมไม่ถึง มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ตามที่ต้องการได้เหมือนกัน อันนี้ต้องเลือกครับว่างานของคุณเป็นแบบไหน แต่ก็แลกมาซึ่งขนาดเล็กและราคาประหยัดที่อย่างที่บอกแล้วครับ ราคา 2,000 กว่าบาทเองสำหรับเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้หาได้ขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือรับประกันถึง 6 เดือนด้วยกัน ดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ U125 ตัวนี้คุณเป็นผู้ตัดสิน ถ้าคุณชอบนะครับ ช่วยกรุณากด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ คงไม่โบราณมากไปนัก ถ้าจะบอกให้ว่ารักเราชอบเราให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และพบกันใหม่กับรีวิวเครื่องมือช่างแบบเจาะลึก เราจะเจาะทุกประเด็นใช้งานจริงให้คุณเห็นเลยว่ามันดีไม่ดียังไง กับ smartcost The Review วันนี้ขอบคุณครับ